สบายดีสวัสดีครับตอนนี้ออมก็ยืนอยู่แถวสะพานเขียวนะท่านผู้ชมครับนะมาดูการอัปเดตหรือว่าการก่อสร้างการปรับปรุงสะพานเขียวให้ดีขึ้นนะท่านผู้ชมนี่เนาะ อันนี้ก็จะ อัปเดตล่าสุดนะครับผมนะสะพานเขียวก็จะได้มีโฉมหน้าเป็นแบบใหม่นะทุกคนนะ นี่เลยเนาะ ช่างหรือว่า ทุกคนกำลังปรับปรุงสะพานเขียวทุกคนนะ BAO AOM ก็ พาทุกคนมา อัปเดตนะครับผมนะสะพานเขียวการ สร้าง ที่แบบการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะ สำหรับออมนะผมนะหลังจากที่ห่างหายจากการที่แบบอัปเดตสะพานเขียวมานะครับทุกคนนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ยืนอยู่ที่แถวแถว สะพานเขียวครับผมเสื่อมไปอ่านู่นครับผม เสื่อมไปแถวแถวอ่า สวนเบญจนะทุกคนนะ ว้าตัว นี่เลยนะผมเนี่ยเนาะ คือทำ แบบใหม่บอกได้เลยว่าสวยและอ่าทำ ทางแบบคล้ายๆแบบยกระดับขึ้นมานะทุกคนนะ น่าจะทำเป็นอ่า ทางจักรยานหรือว่าทางเดินนะทุกคนนะ ก็มีส่วนหลายสิ่งหลายอย่างนะทุกคนนะนี่ตอนนี้BAO AOMก็มายืนอยู่แถวแถว อ่าสะพานเขียวจะเสื่อมไปอ่าแถวแถว นู่นแล้วครับผม สวนเบญจเนาะ แต่ว่าพา พี่พี เอฟ ซี มาดูผลการก่อสร้างดู อ่าจะเป็นทางยกระดับเลยนะ จากนู่นทุกคนนะยกมา ให้มันสูงขึ้นจนมาสุดนี้นะแต่ว่าตอนนี้ยังอ่าไม่เสร็จนะทุกคนนะถ้าเสร็จเดี๋ยวBAO AOMจะมาอัปเดตให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูเรื่อยๆผมนะตอนนี้BAO AOMก็ เดินดูนะผมนะเลยเนาะ สวยมากครับผมนะขนาดยังไม่เสร็จยังสวยงามขนาดนี้ดูหนู นี่เลยทุกคนอันนี้ก็อ่า มีการปูกระเบื้องนะครับผมนะกระเบื้องเนาะหรือว่ากระเบื้องคอนกรีตเดี๋ยวผมนะทำ ไว้ อีกฝั่งหนึ่งครับผมฝั่งส่วนฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ยังอ่าไม่ได้ทำนะผมนะแต่อ่าทำฝั่งนี้ก่อน บอกเลยว่าถ้าเสร็จนี้แบบสวยงามมากๆนะครับผมนะดูดิ อันนี้สามารถเหยียบได้นะทุกคนคือมันอ่าแข็งตัวแล้วทุกคนนะดู ยาวไปนู่นนะน่าจะปูกระเบื้องหมดแล้วทุกคนดู โอ้โหนี่เมืองไทยครับผม นี่คือถนนเมืองไทยนะครับ อึ้งกับ ทางฟุตบาทแล้วทุกคน อยากมาอึ้งกับถนนเมืองไทยดูครับ ถนนอะไรทั้งสวยงามขนาดนี้ทุกคนดู ความสวยงามถนนประเทศไทยเนี่ยบอกได้เลยว่า บ่มีข้อตำหนินะครับผมนะ หนุ่มลาวมาเห็นถนนเมืองไทยเป็นแบบนี้ก็รู้สึกว้าวนะเพราะว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สังเกต ได้เห็นก็คืออ่า เขาเรียกอะไรนะมีอ่าการขับรถ เป็นอ่า ระเบียบเรียบร้อยนะครับทุกคนครับดู แล้วก็ทางก็ไม่มีอ่าหลุมไม่มีบ่อครับผมถนนนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ถนนสี่เลนครับผมรวมอ่าสองฝั่งนะคนเขาเรียกว่าเป็นถนนแปดเลนเลยนะครับผมเนาะป๊อดเมืองไทยครับผม สร้างได้ยังไงครับผมนะ สร้างอ่าเขาเรียกอะไรนะ สร้าง สะพานลอยยังอึ้งขนาดนี้คนเขาเรียกสกายวอล์กเนาะสะพานลอย ยาวมากครับผมนะ ดูมาดูถนนก็แบบเห็นแล้วอึ้งเลยครับผม สวยงามอะไรป่านนี้ทุกคนดูถนนเมืองไทยถนนเมืองไทยครับ นี่แหละครับผมนะการพัฒนาของประเทศไทยไม่มีการหยุดไม่มีการพักนะผมนะทำให้อ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เต็มไปด้วยความ อ่าเจริญและเป็นระเบียบแล้วก็มีหลายๆสิ่งสวยงามทุกคนนะ ฝั่งนู้นนะผมนะที่เป็นตึกอันนั้นจะเป็นตึกวันแบงคอกนะครับผมนะ มองเคยไปถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ได้เห็นแล้วครับผมแต่ว่าวันนี้เดินเลาะมาเนาะตามสะพานเขียวครับผมมาดูการปรับปรุงสะพานเขียวแล้วก็มาดูการก่อสร้างว่าเมื่อไหร่จะเสร็จครับผมนะ อยากดูการพัฒนาของประเทศไทยต้องเดินดูแบบนี้ครับผมว่าเมืองไทยพัฒนายังไงครับผม ขนาดหนทางนะทุกคนดู ยังสวยเนาะปะ เดี๋ยวพาพี่พี เอฟ ซี ไปฝั่งนี้ครับผมนะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นอ่าสะพานสีฟ้าหรือเปล่าเมื่อก่อนที่เขาอ่า เขาเรียกอะไรนะ ที่ว่าติดไฟสวยๆนะผมนะดู โอ้โห ถนนเมืองไทยครับ อ่อนซ้อนดีครับผมดู ว้าว รถเยอะจริงๆครับผม นี่เลยพี่พี เอฟ ซี ครับนี่เนาะพี่เขาก็กำลังก่อสร้างครับผมนะ นี่เลยครับผม ปูกระเบื้องก็ยังอ่าไม่เสร็จครับผมถ้าเสร็จ ก็จะสวยแน่นอนครับผมเนาะ ยาวมาจากโน่นเลยครับผมนะ โอ้โหสุดยอดครับผมการพัฒนาเมืองไทยนี่เลยนะ นี่คือสะพานเขียวครับผม นี่ครับ เมื่อก่อนน่าจะประดับประดาไปด้วยไฟนะครับทุกคนนะแต่วันนี้หรือว่า เขาจะเอาออกนะคนนะ น่าจะเอาออกแล้วผมนะ เมื่อก่อนเห็นหลายๆช่องมาถ่ายครับผมดู มายืนที่จุดนี้ทุกคนนี่ บอมยืนตรงจุดนู้นครับผมข้ามมาพี่พี่ เอฟ ซี ได้ เห็นแล้วก็มาถ่ายสะพานเขียวเนาะแล้วก็มาถ่ายถนนนะ เปลี่ยนบรรยากาศครับผมวันนี้มาดูถนนเมืองไทยครับ สะออนร้ายครับผมสะออนหลายครับพี่น้องครับเบิ่งครับถนนเมืองไทยครับโอ้ยครับผม สวยงามมากๆครับผมฝั่งนี้ก็ จะเป็นวิวกรุงเทพนะผมนะเป็นอ่าวิวสวนลุมเนาะ อันนี้จะเป็นอ่าวันแบงคอกครับผม ส่วนฝั่งนู้นกำลังก่อสร้างอ่าเดี๋ยวว่ามีคลิปลงให้ดูนะผมเนาะ เซ็นเตอร์พาร์คนะผมนะย่านศาลาแดงนะทุกคนนะดู การอ่าขับรถจะต่อแถวนะผมนะจะเลี้ยวออกฝั่งซ้ายจะต่อแถวนะจะแบบไม่ตรงไปและปาดออกแล้วนะสิ่งสังเกตของประเทศไทยคือจะเป็นระบบระเบียบมากครับผมดู โอ้ยสอนถนนดีครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดครับแม้แต่สะพานก็ยังดูดิ สวยงามมากๆครับผมนะไป เดี๋ยวผมจะไป ก็จะเดินเข้าไปอ่าแถว สวน เบญจเนาะ เดี๋ยวเราไป ดูกันผมนะ นี่เลยทุกคนนะ เมืองไทยนี่ทำอะไรก็อ่าเขาเรียกว่า มีความปลอดภัยไว้ก่อนครับผมนี่เลยเนาะ จะมีป้ายนะครับผมนี่ อ่าเขตก่อสร้างครับผม เขตก่อสร้างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ปกป้องอันตรายครับผมดู สร้างสกายวอล์กรอบสวนสาธารณะไม่รู้ว่ากี่ร้อยเมตรไม่รู้ว่ากี่อ่าเท่าไหร่ครับผมแต่ว่า แบบ จึ้งเลยนะผมนะมาเห็นคือแบบสวยงามมากๆครับผมดู อันนั้นจะเป็นด้านล่างครับผมนะสำหรับคนที่อยากวิ่งสำหรับคนที่ปั่นจักรยานครับเพราะว่าบอม วันนี้ออกมาจากอัปเดตสะพานเขียวก็ยาวเข้ามาสวนแล้วครับผม มาดูสกายวอล์กเมืองไทยดู สวยงามมากๆครับผม ใครเนาะเป็นคนออกแบบครับผมนะ ดู นี่ก็มีอ่าชาวต่างชาติครับผมมีวิ่งออกกำลังกายเนาะ ถ้าถ้าไม่ออกแบบแบบนี้นะบอมก็แบบเป็นสวนสาธารณะบางคนเอาก็อาจจะไม่อยากวิ่งนะเพราะว่ามันใหญ่ ค่อนข้างจะใหญ่นะผมนะ มุมนี้คน นี่คือวิวกรุงเทพครับผมนะ ย่านนี้ย่านอโศกนะครับผมนะคน จะเยอะหน่อยครับผมนะ ดูต้นไม้เขียวชอุ่มมากครับผมนะผมน่าจะเดินไปนู่นนะครับผมนะ ถ้าเป็นยามอ่าค่ำคืนนะครับก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรนะมีไฟนะครับผมนะ ไฟที่อ่าส่องสว่างก็ สามารถมาวิ่งได้ครับผมนะแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ส่วนมากหลายๆคนก็อยากจะมาอ่า เดินเล่นครับผมดูดิ ป่าคล้ายๆแบบจำลองนะจำลองธรรมชาติเข้าอ่าไว้ กับ ความเจริญครับผมเนาะอีกาครับผม <laughs> ดู ขนาดเดินมายังเขียวชอุ่มเลยครับ ด้านล่างนะผมนะ ก็จำลองธรรมชาติไว้ผมเหมือนมากครับผมเหมือนจริงๆดู มีเกาะกลางน้ำมีเกาะอะไรบ้างเยอะแยะครับผมดูมีนกเลยนะผมนะนู่น นกอยู่นู่นเนาะแล้วก็มีศาลาตรงนู้นด้วยครับผมสามารถนั่งได้เนาะ เออว่ะ คือแบบทำให้อ่าระบบนี้ระบบนิเวศเนาะ กลับมาสู่ จุดที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดที่แบบอุดมสมบูรณ์ใจกลางเมืองนะผมนะ โอ้สีเขียว มากครับผมวันนี้บอมเดิน พาพี่ เอฟ ซี มา ชมวิวแล้วกันนะครับผม ออกมาจากสะพานเขียวเนาะ ก็มีคนถ่ายรูปมีคนถ่ายอะไร เยอะแต่ว่ายามค่ำคืนเนี่ยแนะนำให้มาครับผมนะ ดูทุกคน ขนาดใจกลางเมืองนะครับยังมีแบบนี้ดูทุกคน โอ้โหเมืองไทย สุดยอดครับดู ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็น ใจกลางเมืองครับอโศกนะ ดูทุกคน นี่ครับประเทศไทยครับผมนะ รักสิ่งแวดล้อมครับผมนะรักธรรมชาติรักต้นไม้ครับผม ก็ทำให้อ่าในระบบนิเวศกลับมาครับผมนะก็มี ในนามีปลาในนาอ่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวทุกคนขาดแค่ข้าวนะผมนะอันนี้คือครบแล้วทุกคนคืออ่าต้นหญ้าผักบอกผักบุ้งมีแล้วครับผมนะปลามีแล้วนกมีแล้วครับผมนะ มีนกอุดมสมบูรณ์หันไปฝั่งนู้น เมืองที่เจริญครับผมดู โอ้โห สุดยอดครับผมนะ <sighs> บอมเดินมาจากฝั่งนู้นครับผมเนาะ <sighs> โอเคครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับผมอาจจะไม่มีสาระแต่ว่าเน้นประโยชน์เน้น รีวิวสถานที่แล้วกันเนาะกล่าวว่าสวัสดีครับสบายดีอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับสบายดีสวัสดีครับ